สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เล็กกี้ศรีสวรรค์นะคะ หรือว่าช่องเล็กกี้แอนคิมโอป้านั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้เล็กก็จะมารีวิวการกักตัว ตามนโยบาย การกักตัวฟรีตามนโยบายของรัฐบาล สิบสี่ วันนั่นเองค่ะ ก็ ทางสายการบินที่เล็กเดินทางมาเนี่ย ก็พักรวมกันนะคะ ก็คือพักอยู่ในที่เดียวกัน ได้ได้พักอยู่ในกรุงเทพนี่แหละนะคะ แถว สุขุมวิทค่ะ แถวสุขุมวิท อ่ะมาพูดถึง การเดินทางเลยดีกว่า การเดินทางมาหรือว่าการขั้นขั้นตอนการเตรียมตัวนะคะเล็กเนี่ยลงทะเบียนลงทะเบียนประมาณวันที่ ยี่สิบหก พฤษภานะคะ แล้วก็ได้คิวบินวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนามิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ก็คือ พอสถานทูต สถานทูตไทยในเกาหลีเนี่ยเขาประกาศมาแล้วเขาพอเขาประกาศปุ๊บ เราก็ ต้องไปยืนยันนะคะ ไปยืนยัน ไปยืนยันเหมือนประมาณว่าซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วกับทางสถานทูตเลยนะคะเขาก็จะ เหมือนเราจะมีชื่อในในไฟล์บินนั้นนะคะ แต่ว่าเล็กอะอุบอิบนิดนึงไม่ได้ทำเอง <laughs> ไม่ได้ทำเองให้น้องทำให้นะคะ ก็คือมีน้องที่รู้จักที่รู้จักกันนะคะ รู้จักกันใน Facebook ก็ให้น้องก็เสียจ่ายค่าเสียเวลาให้นะคะ ให้น้องช่วยนั่นเองนะคะ เพราะค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากนิดนึงนะ เออ ก็จะมีใบที่เกี่ยวกับขออนุญาตเข้าประเทศไทยอย่างเงี้ยนะ มา มาถึงขั้นตอนของ ของการมาที่สนามบิน ก็เหมือนเหมือนเหมือนปกติเลยค่ะ ว่า เรา เอ่อต้องบินของสายการบินไหน แล้วก็ไปไปที่ ไปที่เคาน์เตอร์นั้นนะคะ แล้วก็ไปเช็คอินเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์นั้น เสร็จปุ๊บเนี่ยจำได้ว่า flight บินที่เล็กบินมาเนี่ยประมาณแค่ร้อยกว่าคนเองค่ะ ถึงร้อยหรือเปล่าไม่รู้ เพราะมันน้อยน้อยนะคะ อ่าส่วนมากจะเป็น flight flight นั้นจะเป็นกักตัวฟรีตามนโยบายของรัฐบาล แล้วก็มีคนที่ จ่ายค่ากักตัวเองนะคะ จ่ายค่ากักตัวเองก็มีนะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ นั่งรอ นั่งรอขึ้นเครื่องเนี่ย ก็จะมี ก็จะมีเสียงสัญญาณที่บอกให้ใส่หน้ากากอนามัยล้างมือคือเช็คของภาระสิ่งของตัวเองเนี่ยให้มันเรียบร้อย แล้วเราก็ขึ้นขึ้นเครื่องนะคะ ถามอ่าถ้า เข้าถึงกระบวนการ กระบวนการจริงๆนะคะ ก็ตอนที่มาถึงสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ตอนที่มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย รู้สึก วี ไอ พี มาก <laughs> วี ไอ พี มาก คือแบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยนะ เพราะว่ามาถึงเนี่ยก็จะมีเราอ่ะจะไปได้จะไม่ได้ไปเทียบไปเทียบท่าไปเทียบจอดเหมือน เหมือนปกติที่เราเดินขึ้นเครื่องบินเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่เราต้องไปจอด กลาง กลางสนามกลางเลยนะแล้วก็มีรถบัส บัสเล็กอะไปรับอ่าไปรับแล้วก็ทยอยเหมือนทยอยเข้าเข้าอ่า เขาเรียกว่าอะไร <laughs> เข้าตัวอาคารเออเข้าตัวอาคารเสร็จปุ๊บก็จะมีพี่ๆพี่ๆทั้ง ตำรวจทั้งทหารแล้วก็ อาอาสาสมัครแล้วก็คุณหมอนะคะยืนรออยู่ยืนรอเสร็จปุ๊บเนี่ยเรานะคะก็ เหมือนเด็กๆไปเข้าแคมป์อ่ะเหมือนเด็กไปเข้าค่ายอ่ะ เหมือนหรืออีกมุมนึงก็เหมือนไปทัศนศึกษา ก็เดินต่อแถวเว้นระยะห่าง เว้นระยะห่างนะคะแล้วก็มานั่ง ตรวจเอกสารแล้วก็ เหมือน เอาข้อมูลของเรานะคะเช็คข้อมูลของเราตรวจวัดไข้วัดอุณหภูมิคือทุกอย่างนะคะ เสร็จปุ๊บก็ต้องไปรับ รับ สัมภาระกระเป๋าเดินทางนะคะแล้วก็ไปรอไปรอขึ้นรถรถบัสแต่ว่าเล็กก็ไม่ได้รอเพราะว่ามา เออไม่ได้รอก็เดินขึ้นเลย เหมือนว่ารีบอะ เดินออกเดินออกจากเครื่องแล้วไปทำเอกสารนะเป็นห้าคนแรกเชื่อไหม เหมือนรีบว่าไหมเพราะว่ามันเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วอะมันง่วงนอนอะทุกคน แล้วก็เดินขึ้นรถแล้วก็ไปนั่งรอนานนะกว่ากว่าคนเกือบร้อยคนร้อยกว่าคนกว่าจะขึ้นรถทั้งหมดใช่ไหมล่ะกว่าจะตรวจเอกสารกว่าจะ อะไร everything ก็คือตรงนั้นตรงนั้นต้องทำใจและต้องรอนะคะ ต่อให้จะง่วงนอนยังไงก็ช่างเสร็จปุ๊บ พอทุกคนขึ้นรถครบเนี่ยก็เป็นรถบัสประมาณห้าคันได้อะค่ะห้าคันรถได้ อ่าพอขึ้นรถครบใช่ไหม ก็จะมีรถตำรวจนะคะพี่ตำรวจนำหน้าขบวน พาเรามาที่โรงแรมแห่งนี้นะคะมาที่โรงแรมนี้แล้วก็ แล้วก็ รอก่อนรอบนรถนะมามาถึงแล้วไม่ไม่ใช่ขึ้นเลยนะคือทุกอย่างต้อง set up คือทุกคนเขาต้องเตรียมเตรียมตัวรับพวกเราเพราะว่า คนที่เดินทางมากับเครื่องเนี่ยไม่รู้ว่าใครมีเชื้อโควิดโคโรนาหรือเปล่านะคะเพราะว่าเขาก็ต้อง set set เหมือนกันเซตแบบเตรียมพร้อมเลยอะว่า ว่ากลุ่มกลุ่ม กลุ่มนี้ผู้เดินทางกลุ่มนี้มาถึงแล้วจะต้องมีอะไรอะไรบ้างเขาก็ก็ก็เซตก็คือเซตมาก่อนแล้วแต่ว่าต้องต้องรอให้มันแบบ already คือพร้อมก่อน เสร็จปุ๊บเขาก็จะมาแจ้งให้เราลงรถพอเราลงรถมาแล้วเชื่อไหมว่าเดินมาประมาณคนที่สองหรือคนที่สามเนี่ยลงรถมานะคือรีบอะเออ แต่ พีคตรงนี้ ตรวจเอกสารและรับกุญแจห้องเป็นคนที่สองเดินขึ้นลิฟต์คนแรก <laughs> สรุป อีนี่ได้ได้ห้องคนแรกมาถึงห้องคนแรกจ้ะเออ แล้วก็พอเข้ามาในห้องนะคะก็จะได้ อันนี้สำคัญมาก นี่ค่ะ ได้เอกสาร มาทั้งหมดสาม สามชุดสามใบนะคะ อ่าอันแรกเลย นี่จะเป็น ระเบียบการเข้าพัก ที่กักกันนะคะ ที่กักกันโรคแห่งรัฐนะคะ ก็ณที่ไหนเขาก็จะเขียนไว้นะคะอันนี้ขออุบอิบ เนาะ เขาบอกมาเลยว่าต้อง ปฏิบัติตามระเบียบการเข้าพักอย่างเคร่งครัดนะคะเอออย่างเคร่งครัดนั่นแหละ ก็มีบอกให้กรุณากรอกข้อมูลลงแบบฟอร์มจะมีลิงก์มาให้เรากรอกข้อมูลแบบฟอร์มทุกวันเลยนะคะเราต้องกรอกแบบฟอร์มวัดอุณหภูมิ วัดอุณหภูมิ อ่า ก็ถ้าเกิดมีอาการผิดปกติมีไข้อาเจียนอะไรเงี้ยเราสามารถบอกเขาได้เลยแต่ว่าเราต้องบอกในลิงก์ไม่สามารถส่งไลน์ส่วนตัวอันนี้คือไม่มีเด็ดขาดเลยนะคะนี่เลย ในห้องจะเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะมีทั้งเจลล้างมือปรอทวัดไข้แล้วก็หน้ากากอนามัยครบเลยค่ะ มาดูกันต่อดีกว่า ก็คือเขาจะบอกข้อพึงระวังทั้งหมดอะค่ะหลายข้อมากเลยนะคะ แล้วก็มีข้อห้ามด้วยค่ะที่สำคัญก็คืออย่าออกจากห้องพักโดยเด็ดขาดอันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะ ห้ามถ่มน้ำลายเสมหะ หรือสั่งขี้มูกลงพื้นโดยเด็ดขาดนะคะ กรุณาอย่าดื่มสุราและของมึนเมาภายในห้องพักโดยเด็ดขาดอันนี้คือเป็นกฎที่เขาขีดเส้นไว้เลยนะคะ ลงแดงไหมเนี่ย <laughs> อ่ามาดูข้อนี้ไม่อนุญาตให้สั่งอาหารผ่านบริการฟู้ดเดลิเวอรี่ทุกกรณีนะคะเพราะว่า มีการปนเปื้อนอาจจะมีการปนเปื้อนของของสาร ของสารจากอาหารได้อะไรประมาณนี้นะคะเขาก็บอกอยู่ เพราะว่ารวมทั้งเนี่ยอยู่ในช่วงระหว่างการ ควบคุมโรคนะคะควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่เท่านั้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทั้งนี้เนี่ยผู้เข้าพักเนี่ยจะเวลาสั่งซื้อ สั่งซื้อเอ่อของ อะไรก็ช่างนะคะต้องมีการชำระเงินก่อนจะมาชำระเงินที่ ที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรเงินสดอะแคชเชียร์เงินสดอะไม่ได้เพราะว่าเราเราเป็นผู้เราเป็นผู้กลุ่มเสี่ยงอยู่ใช่ไหมเราก็จับจับเงินเหมือนเดิมนะคะ มันก็เสี่ยงแล้วก็มีบอกเวลาอาหารเช้าด้วยนะคะอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นมีอาหารฟรี สามมื้อเลยค่ะ อาหารเช้าเวลาแปดนาฬิกาถึงเก้านาฬิกาอาหารกลางวันก็ เที่ยงถึงบ่ายโมงอาหารเย็นก็หกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะคะอันนี้ก็คือชัดเจนคือมีแจ้งให้เรียบร้อยนะคะ ก็ อ่ามี คิว อาร์ code อ้าว มี คิว อาร์ code ด้วยนะคะ มี คิว อาร์ code ที่เป็นของของกลุ่มกลุ่มที่มาจากเกาหลีใต้อ่าวันที่เท่านั้นเท่านี้วันที่ยี่สิบสามเวลาไฟล์บินเท่าไหร่อะไรเงี้ย สั่งสินค้าโรงแรม สั่งติดต่อทีมแพทย์ สั่งจ่ายเงินเมนูอาหารอ่าสั่งอาหารที่ คิว อาร์ code จ่ายเงินนะคะ อันนี้ก็มีนะ อ่ะมาดูนะคะ สิ่งที่ประทับใจเล็กเลยนะคะ ก็คือ ที่เนี่ย เขามีบริการ Delivery เซเว่น อีเลฟเว่น เว้ย จากใจเลยนะ คือ จากใจคนที่อยู่ต่างประเทศนาน โคตรคิดถึงเซเว่นไทยอ่ะนึกออกปะเซเว่นเกาหลีก็มีแต่ว่าของในนั้นมันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าก็ก็จะเป็นของของเกาหลีใช่ไหมล่ะ คือคิดถึงมาก <laughs> คิดถึง อ่า เขาก็จะมีบริการส่งทุกวันนะคะ อย่างเช่นโรงแรมนี้นะคะอ่าผู้ผู้พักอ่าในโรงแรมนี้วันหนึ่งเขาจะขึ้นมาส่งหนึ่งครั้งก็คือเป็นหนึ่งรอบ ช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงก่อนห้าโมงเย็นทุกวันนะคะ เชื่อไหม <laughs> ขนาดขนาดว่าไม่ได้เข้าไม่ได้เดินเข้าไปเซเว่นเองอะยังสั่ง วันแรกอะ สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาท เออ ถ้าเกิดเข้าไปเองนะ คือมันต้องมันคิดอะไรไม่ออกไง แต่ตื่นเต้นไงกับการที่แบบ เฮ้ยเซเว่นอะนึกออกปะ เซเว่น ฉันอยากกินอะไร คือฉันสั่งสั่งสั่งวันที่สองอีกสี่ร้อยอีก คือสองวันเนี่ยขนมยังกินไม่หมดเลยนะอ่ะไม่เชื่อ ยังกินไม่หมดเลยนะ แบบนี้เลยนะจ๊ะ กินไม่หมด เออ ก็คือยังก็ก็คือยังไม่สั่งหรอกพักก่อนก็ยังก็ยังไม่สั่งต่อ เออ นั่นแหละ คือดีอ่ะ ชอบตรงนี้ แล้วก็ไม่ชาร์จราคาเพิ่มนะคะ ราคาคือตามป้ายทุกอย่างปกติ อ่า เอามาดู มาดูอีกใบนี้นะคะ เป็นใบ เป็นใบเกี่ยวกับแจ้ง แจ้ง แจ้งนับวันเฝ้าระวังโรคนะคะ สิบสี่วันนั่นเอง ก็เหมือนแบบเป็นตารางให้เรามาดูอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ ก็จะมีตั้งแต่วันที่เข้าพักเลย หนึ่ง สอง สาม อันนี้สี่ทึบๆนี่ หนึ่ง สอง สาม สาม วันนี้คือวันที่ต้องไปตรวจโคโรนาไปตรวจโควิดนะคะ ผ่านการ ช่องโพรงจมูกนั่นแหละ คืออันนี้ผ่านมาแล้ว นี่วันนี้คือผ่านมาวันที่ ยี่สิบห้า ผ่านมาแล้ว ไปตรวจมาแล้วค่ะ ก็ก็ครั้งต่อไปก็เป็นวันที่สามสิบนะคะ อ่า นั่นแหละ ก็คือตรวจทั้งหมด สาม สามครั้งนะคะ เขาก็บอก บอกทุกอย่างค่ะว่า อ่า ปฏิบัติการตรวจโควิดเนี่ย ผลจะออกภายใน หนึ่งถึงสอง วัน ถ้าเกิดไม่เป็นโควิดเนี่ย เขาก็จะไม่ได้โทรมานะคะ เลโก้ เลโก้ยังไม่ได้โทรมานะคะ เขาไม่ได้โทรมา <laughs> แสดงว่าไม่เป็นใช่ไหม เขาก็บอกว่า อ่า ให้ให้ปฏิบัติตาม ระเบียบการพักอย่างเคร่งครัดนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขวันตรวจเนี่ยเขาจะแจ้งในไลน์กลุ่มอีกครั้งหนึ่งก็คือ คิว อาร์ code ที่เราเข้ากลุ่มไปนั่นเอง ก็มีบอกว่ากรุณาวัดวัดอุณหภูมิร่างกายตั้งแต่ เวรอบเช้าเออก็คือมีรอบเดียว ก็ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบโมงนะคะเราจะภายใน แปดโมงครึ่งถึง สิบโมงเนี่ยเราเราจะ วัดเวลาไหนก็ได้แล้วก็บอกในลิงก์นะคะเหมือนเหมือนที่เล็กอธิบายไปข้างต้นนะคะ แล้วก็มี อ่ามีอีกช่องทางหนึ่งถึงถ้าเราไม่ไม่สะดวกที่จะกรอกลิงก์หรือว่ากรอกข้อมูลในลิงก์เราสามารถโทรได้นะคะเขาก็จะแจ้งเบอร์มาตื้อตื้อตื้อทุกอย่าง เขาก็เน้นย้ำมาบอกว่า ไม่มีการส่งค่าอุณหภูมิในกลุ่มไลน์ทุกกรณีค่ะทุกคนอ่าเพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวเนาะ ไม่สามารถส่งได้ เพราะว่าแล้วก็บอกเหมือนประมาณว่า จำไม่ได้ว่าใบไหนนะว่า หลังจากที่กักตัวเสร็จแล้วเนาะ อ่านี่ไง หมายเหตุเขาบอกว่า ในวันที่พ้น การกักกันโรคคือ คือวันสุดท้ายนะคะคือเช้าวันที่สิบห้าของการเข้าพักเนี่ยจะได้รับเอกสารของราชการยืนยัน พ้นการกักกันโรคจากพื้นที่กักกันโรคแห่งรัฐนะคะโดยระบุวันที่ทำการตรวจหาเชื้อนะคะ พร้อมลายมือของเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคและผบ.เหตุการณ์นั่นเอง แล้วก็อันนี้นะคะในวันพ้นการกักกักกักกันโรคเนี่ย ท่านสามารถเดินทางกลับได้สองวิธีหนึ่ง กลับเองโดย กลับเองหรือ ญาติ มารับได้นะคะกลับกลับเองก็คือแบบรถทัวร์อย่างงี้ปะรถทัวร์รถตู้อะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น แล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งก็คือกลับโดยรถของราชการไม่มีค่าใช้จ่ายส่งถึงศาลากลาง จังหวัดทั่วประเทศยกเว้น กรุงเทพ จันทบุรีสมุทรปราการปทุมธานีสมุทรสาครและนครปฐม เอออันนี้ก็ก็ใกล้ไงเขาก็ไม่ไปส่งไงก็ไปส่งต่างเฉพาะคนที่อยู่ต่างจังหวัดคนที่อยู่ไกลๆถูกไหม โอเคแล้วก็มีใบดีจ้ะ แฉลงอ่า เล็กเคยเล็กบอกมาแล้วใช่ไหมว่า เอ่อวันหนึ่งเนี่ย ฟรี อาหารสามมื้อใช่ไหม ไม่อิ่มจ้ะ คนอื่นอิ่มอีฉันอีฉันไม่อิ่มหรือว่าอยากกินอะไรอย่างอื่นที่มันนอกเหนือนอกเหนือจากที่เขาให้อ่ะนึกออกปะกลับมาไทยทั้งทีอ่ะเฮ้ยนี่อยู่ในห้องเฉยๆอ่ะ คือมันต้องไม่คิดอะไรนอกจากเรื่องกิน เล่น Facebook ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาแต่ ของกินอ่ะ ยิ่งไปเจอส้มตำโอ้พ่อแม่พี่น้อง คอยอยากกินตำบักฮุงคอยจะลงแดงตายแล้ว เข้าใจบอ ยิ่งถ้าบอกยิ่งยิ่งถ้าบอกว่ามีส้มตำปูปลาร้านะยิ่งนี่จะสั่งทุกวันเลยแต่ว่ามันไม่มีไงทุกคนเออ อ่าเมนูพิเศษก็จะมีแบบพวก พวกนอกเหนือข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปูอะไรเงี้ยนะแบบ เป็นกับข้าวสั่งมาเพิ่มอะไรเงี้ยแกงเขียวหวานยำวุ้นเส้นยำรวมทะเลอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ ก็มีเครื่องดื่มด้วยนะทุกคนมีกาแฟมีแบบ ชาเขียวลาเต้อะไรเงี้ยชาไทยอย่างเงี้ยมีผลไม้ปั่นด้วยนะคะเป็นแบบสมูทตี้อะไรเงี้ยก็มี อืมแต่ราคาก็ ชาร์จอยู่นะคะ ชาร์จอยู่ก็ประมาณสองสามเท่าจากเดิมนะคะ อ่ะรีวิวส่วนตัวเล็กเลยนะเรียกว่ามันโอเคโอเคตรงไหนรู้ไหม เพราะว่าถ้าเกิดเราออกค่ากักตัวเองเนี่ยเราอาจจะสามารถสั่งอาหารอย่างอื่นได้แต่ว่าค่ากักตัวหรือว่าค่าโรงแรมเนี่ย มันก็อยู่ที่ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทไทยนะคะทุกคน ถาม ถามว่าความคุ้มค่าเนี่ยของการของการมามาแบบ ตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ยมันคุ้มไหมคุ้มนะพูดถึงว่าเนี่ยอาหารแพงอ่ะไม่เป็นไรนะทุกคน เล็กสั่งไม่ถึง สี่หมื่น บาทหรอกใช่ไหมเออ แล้วก็ มันจะน่าเบื่อมันจะ เขาเรียกว่าอะไรจะจะต้องอยู่กับตัวเองอ่ะจะเหงาอ่ะ iPad ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะจ๊ะต่อให้คุณดูหนัง สี่ห้าเรื่องก็ยังไม่ไม่มืดเลยอ่ะทุกคนเออ ทุกวันอ่ะเล็กก็จะเปิดหน้าต่าง หน้าต่างเว้ยก็จะให้มันได้ยินเสียงรถอ่ะเหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียวแบบว่างว่างอะไรเงี้ยนึกออกไหมเออนั่นแหละ เบื่อ เหงา มันมีครบทุกอย่างเลย ดูหนังก็แล้วฟังเพลงก็แล้วยังไม่มืดเลยทุกคนยังไม่ค่ำเลยนะคะ จะเป็นบ้าหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เพิ่งจะวันที่ห้าเองนะคะวันที่ห้าของการกักตัวเอง อีกเก้าวันแม่เจ้า อ่ะแล้ว ฝากติดตามด้วยนะคะว่า เล็กเนี่ย ออกจากการกักตัวไปแล้วเนี่ย จะมีแผนอะไร จะไปทำอะไรที่ไหน มีคอนเทนต์อะไร <laughs> เหมือนมีแผนร้ายกว่า แต่ที่ที่ในใจเนี่ย เมาทุกวันแน่นอน <laughs> ไม่ใช่เออ ก็อาจจะมีบ้างนะคะอาจจะมีบ้าง ประมาณสัก สี่ห้าวันแรกอะไรเงี้ยเออก็ตามประสาไม่ได้เจอเพื่อนเป็นปีอ่ะทุกคนเออก็คิดถึงนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย